ไม่ว่าคนอื่นเขาจะพยายามยัดเยียดความคาดหวังของเขากับเราขนาดไหนก็ตามถ้าเราเลือกที่จะเซโนสักอย่างมันก็จะไม่มาหนักในใจเราเนาะ
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยนะคะ และก็แน่นอนว่าถ้าเจไม่นั่งอยู่คนเดียวเนี่ยแน่นอนว่าเราอยู่ในรายการพูดคุยค่ะ แล้วก็วันนี้เจนอยากแนะนำให้รู้จักกับ guest พิเศษของเจนนะคะ นั่นก็คือดร.ทศพิธ รุจิรศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่คิม พี่คิมเป็นเจ้าของเพจ
ครับ
Journaling Our Journey ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นเพจที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตทั่วไปเลยใช่ไหมคะพี่คิม
ถ้าเป็นตอนนี้นะครับทางเพจหลักๆจะมีอยู่2อย่างด้วยกันครับอย่างแรกเลยก็คือก็จะมีการทำคอนเทนต์ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางจิตวิทยาในชีวิตประจำวันลงในเพจเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อ่า
อันนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่เพจทำอยู่แล้วก็
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่ทางเพจทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็คือเราจะมีการให้บริการการปรึกษาเชิงจิตวิทยาด้วยครับเป็นการพูดคุยกับนักืจิตวิทยา
อ ม
การปรึกษาอย่างตัวผมเนี่ยแหละครับอยู่ด้วยเหมือนกันครับ
อ่างั้นวันนี้ดีเลยค่ะเจนจะขอปรึกษาพี่คิมหน่อย <laughs> ในหลายๆประเด็นเลยซึ่งประเด็นแรกที่อยากชวนพี่คิมพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของความคาดหวังค่ะ
ครับ
คืออ่ะเราจะชอบพูดกันว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะต้องอยู่แบบอยู่โดยมีความหวัง
ครับ
เราจะได้เหมือนแบบมีโกมีอะไรสักอย่างแต่เจนแอบรู้สึกในส่วนตัวว่ามันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือความคาดหวังซึ่งเจนรู้สึกว่าความคาดหวังมันจะต่างจากความหวังอะเพราะเมื่อไหร่ที่ความคาดหวังมันมีเยอะมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจคาดหวังให้เขาเป็นอย่างนี้คาดหวังให้ตัวเราเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมาคุยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าก่อนอื่นค่ะพี่คิมมันต่างกันไหมคะแล้วมันมีความหมายยังไง
ครับ ความหวังกับความคาดหวังใช่ไหมครับ
อืม
ห่างกันหนึ่งคำคือคำว่าคาดนะฮะ คือถ้าในมุมมองส่วนตัวพี่เลยนะครับสองคำนี้มันก็ใกล้กันจริงๆนะครับไม่ต่างอะไรกับตัวอักษรที่มันห่างกันแค่คำว่าคาดความหมายของมันก็มีความหมายที่พี่คิดว่าใกล้กันมากๆเลยสองอย่างนี้มันแทบจะเรียกได้ว่ามาคู่กันเลยทีเดียวนะครับความคาดหวังจริงๆแล้วคำตอบของพี่เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนแบบกำปั้นทุบดินอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเวลาที่เราคาดหวังกับอะไรสักอย่างมันก็คือเราก็กำลังต้องการอะไรสักอย่างกำลังอยากได้อะไรสักอย่าง
คำ
ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นคนเป็นสิ่งของเป็นอะไรก็ตามแต่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคาดหวังอะไรสักอย่างก็คือเราอยากได้สิ่งสิ่งนั้น หรือคนคนนั้น
แล้วถ้าเรารู้สึกว่าความคาดหวังของเรามันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยไม่สบายเนื้อสบายใจเลยค่ะพี่คิมเราจะสามารถทำยังไงให้เราคาดหวังในปริมาณที่มันแบบ healthy พอดี
มันเป็นคำถามที่ พี่ตอบยากเหมือนกันเนาะแต่ละสถานการณ์ที่เรามีความคาดหวังเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดของความคาดหวังในแต่ละสถานการณ์ที่ต่างกันไปเพราะฉะนั้นสำหรับคำถามเนี้ย
ค่ะ
พี่ขอตอบผ่านตัวอย่างแล้วกันเนาะขอยกตัวอย่างแล้วกันจะได้เห็นภาพกันง่ายๆยกตัวอย่างเราสมมุติว่าเรามีแฟนอยู่มาวันหนึ่งเลิกกัน
ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยที่เลิกกันแล้วความเสียใจตรงเนี้ยมันก็ผูกโยงกับความคาดหวังว่าฉันก็ยังคาดหวังอยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้ในชีวิตฉันเหมือนเดิมนะแต่ตอนเนี้ยเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้ในชีวิตฉันเหมือนเดิมแล้วว่ะมันก็เลยกลายเป็นความเสียใจตรงนี้นะครับคำถามของเจนเมื่อกี้เลยก็คือในกรณีแบบเนี้ยเราจะรับมือกับความคาดหวังที่มันผูกโยงเข้ากับความเสียใจ
อือหือ อือหือค่ะ
ในสถานการณ์นี้ยังไงดีจริงๆแล้วมันสามารถรับมือได้หลากหลายวิธีการมากเลยนะครับแต่ว่าแนวทางหนึ่งที่อยากจะขอแชร์ขอนำเสนอเนี่ยก็คือเจ้าสิ่งที่เราคาดหวังตรงนี้ครับที่อยากจะขอชวนให้เราหยิบเอาความคาดหวังตรงนี้มาสำรวจ
ค่ะ
เพิ่มเติมว่ามีอะไรที่อยู่เบื้องหลังความคาดหวังตรงนี้อีกทีหนึ่งพูดอย่างนี้มันจะดูลอยๆนะเพราะฉะนั้นพูดไปด้วยเขียนไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อความชัดเจนเนาะอย่างเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่เราคาดหวังคือคาดหวังอยากให้แฟนเก่ายังอยู่
ได้เลยค่ะ อืมยังอยู่กับเรา
พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บอาจจะลองถามตัวเองเพิ่มเติมดูนะครับว่าเอ้ยเพราะอะไรหรอฉันถึงอยากให้แฟนเก่ายังอยู่กับฉันมากขนาดนี้แล้วพอถามตัวเองมาปุ๊บเราก็อาจจะได้คำตอบเช่น
ค่ะ
ฉันก็อยากให้แฟนเก่ายังอยู่นะเพราะว่าฉันก็อยากมีคนที่รักฉันน่ะ
อยู่กับฉัน
ฉันยังอยากมีคนที่รักอยู่ในชีวิตฉันน่ะถ้าไม่มีแฟนเก่าแล้วมันก็เหมือนกับว่าชีวิตฉันไม่มีใครที่รักฉันอีกแล้ว
ค่ะ อือหืออือหือค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคาดหวังในเบื้องต้นตรงนี้มันก็คือความคาดหวังซ้อนอีกชั้นหนึ่งก็คือเราคาดหวังอยากมีคนที่รักเราอยู่ซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บสิ่งต่อไปที่เราสามารถทำได้ก็คือการถามตัวเองต่อไปนะครับว่าแล้วเพราะอะไรหรอเราถึงอยากที่จะมีคนที่เรารักอยู่
ได้คำตอบ
ในระดับที่เข้มข้น ในความรู้สึกขนาดนี้พอเราถามตัวเองมาแบบนี้คำตอบหนึ่งที่เป็นไปได้ที่เราอาจจะตอบให้กับตัวเองได้ก็คือก็เพราะว่าถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งที่รักฉันอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันก็ยังมีคุณค่าอยู่
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ก็คือคาดหวัง อยากมีค่า
มีค่า
อันนี้ครับก็คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็ถามตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะตัน
อืม
คำตอบที่ปรากฏขึ้นมาในแต่ละชั้นแต่ละเลเวลที่เราตอบมามันอาจจะไม่เหมือนกันหรอกครับสำหรับแต่ละคนแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยทุกคนเลยมันจะตันถามต่อไปมันจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ละแล้วพอถึงจุดที่ตันเมื่อไหร่อย่างเช่นถ้าเป็นตัวอย่างของเราตรงนี้ก็คือตันตรงจุดที่ว่าเอ้ยฉันอยากเป็น
ค่ะ คนที่มีคุณค่าสำหรับใครสักคนหนึ่งหรือฉันก็จะรู้สึกว่าตัวฉันเองก็มีคุณค่านะเพราะว่าเขารักฉัน
ใช่ครับซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าถ้ามองแบบผิวเผินในเบื้องต้น
อืม ค่ะ
เราเสียใจเพราะเราอยากให้แฟนเก่ายังอยู่แต่พอเราทำความเข้าใจ ในเบื้องลึกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเอ้ยฉันไม่ได้เสียใจเพียงเพราะว่าฉันอยากให้แฟนเก่าอยู่เท่านั้นนะแต่ ฉันรู้สึกเสียใจมากๆส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอยากให้แฟนเก่าอยู่ด้วยแหละแต่นอกจากนั้นก็คือการที่แฟนเก่ายังอยู่เนี่ยมันสะท้อนว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่านะ
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งพอมันถึงจุดที่เรามองเห็นแล้วก็เข้าใจตัวเองได้จนถึงจุดที่มันเริ่มตันตรงนี้แล้วเนี่ย step ต่อไปขั้นตอนต่อไปที่เราสามารถทำได้เลยก็คือเราก็อาจจะลองถามตัวเองเพิ่มเติมนะครับว่าเฮ้ยถ้างั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าตรงเนี้ยนอกเหนือจากการให้แฟนเก่ายังอยู่ในชีวิตเราแล้วมันมีช่องทางอื่นๆอีกไหมื
ค่ะ มีคุณค่า อ ม
ที่จะช่วยเติมเต็มความต้องการของเราความคาดหวังของเราที่อยากจะเป็นคนที่มีคุณค่านี้
อ่า
ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีคำตอบไม่เหมือนกันหรอกนะครับบางคนก็
ไม่เหมือนกัน
volunteer เป็นอาสาสมัคร
อ่า
บางคนก็อาจจะ
ออกไปดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ออกกำลังกายหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งอันนี้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับถามว่าพอเราพยายามเติมเต็มความเป็นคนที่มีคุณค่าด้วยวิธีอื่นที่เราทำได้ถามว่ามันอาจจะเติมเต็มได้เท่ากับกรณีที่แฟนเก่ายังอยู่ไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะเติมเต็มได้ด้วยเหมือนกันแต่ในกรณีที่สำหรับบางคนที่ไม่สามารถเติมเต็มได้เท่ากับกรณีที่มีแฟนเก่าอยู่จริงๆเนี่ยอย่างน้อยการที่เราได้เติมเต็มขึ้นมาบ้างมันก็จะช่วยลดความทรมานใจในระดับหนึ่งได้บ้าง
ค่ะ อืม
แล้วมันก็จะช่วยให้ใจของเราที่คาดหวังเรื่องแฟนเก่าโดยเฉพาะเลยเนี่ยมันก็อาจจะคลายลงได้บ้างเหมือนกันก็คือทำยังไงหรอเวลาที่เรามีใจที่คาดหวังในสิ่งที่มันไม่สามารถเป็นไปได้แล้วในตอนนี้เพราะว่าถ้าคาดหวังแล้วมันเป็นไปได้มันก็คงไม่ทุกข์ใจหรอกนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่คาดหวังไปแล้วมันไม่สามารถเป็นไปได้แล้วเราจะรับมือกับใจของเราที่ยังคงคาดหวังได้ยังไงคำตอบโดยสรุปของพี่ก็คือ1เราเอาความคาดหวังตรงเนี้ยมาสำรวจมองเห็นความคาดหวังที่อยู่เบื้องหลังความคาดหวัง
ค่ะ ค่ะ ลงไป
original เบื้องแรกสำรวจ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 จนถึงจุดหนึ่งที่เริ่มตันละเราก็ค่อยหยิบเอาสิ่งที่เรามองเห็นในเบื้องลึกตรงนี้เนี่ยมาลองหาเพิ่มเติมว่ามันมีวิธีในการเติมเต็มความต้องการเบื้องลึกตรงนี้วิธีอื่น
อย่างไรบ้างอะไรได้อีกบ้างแต่หลักๆก็คือไม่ว่าจะคาดหวังกับอะไรให้ลองยกความคาดหวังนั้นมาสำรวจแล้วก็ค่อยๆเติมเต็มสิ่งที่มันเอ้ยน่าจะทดแทนก็ได้หรือช่วยเหลือเราได้บ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงเนาะอันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวของพี่เลยก็คือหลายครั้ง
ได้ค่ะ ค่ะ
เวลาที่คนเรากำลังทุกข์ใจไม่ว่าจะทุกข์ใจเรื่องความรักแบบตัวอย่างเมื่อกี้
ค่ะ
หรือจะทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่าหลายๆคนเขาไม่ค่อยให้เวลาได้มองเห็นได้รับรู้ได้สัมผัสกับความทุกข์ใจตรงนั้นอย่างถ้าเป็นเรื่องกรณีความรักเนี่ยนะครับก็จะมีหลายคนเลยพอสมมติเพิ่งเลิกกับแฟนเสียใจผิดหวังมากๆเลยเขาก็จะเริ่มบอกกับตัวเองว่าเอ้ยฉันต้องรีบ
ค่ะ
move on ให้ได้เร็วๆนะต้องรีบ move on ให้ได้เร็วๆซึ่งในแง่หนึ่งเข้าใจได้เนาะไม่มีใครอยากจะทุกข์ทรมานนานๆหรอกแต่ในอีกมุมนึงแม้ความต้องการอยากจะ move on เร็วๆเนี่ยมันเป็นความต้องการที่มีเจตนาที่ดีแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเจตนา
อื ม
เพราะว่ามันจะทำให้เราละเลยการสำรวจ
สำรวจตัวเอง
ตัวเองแล้วพอละเลยการสำรวจตัวเองเราก็จะไม่ได้เห็นความต้องการในเบื้องลึก
เราต้องการอะไรแล้วเราจะแก้ไขมันได้ยังไงเจนก็เคยเป็นแบบที่พี่คิมบอกค่ะคือเหมือนแบบถ้าสมมติเวลาเราอกหักเราจะต้องรีบแบบไม่ฉันจะไม่ทุกข์ใจอยู่นานนะฉันจะต้อง
ใช่ครับ ครับ
move on เร็วๆใช่ว่าแล้วก็คือไอ้ความรู้สึกที่พอเรา move on ได้เร็วอ่ะจะรู้สึกว่าเราเหมือนสตรองเราเหมือนแข็งแกร่งแล้วมันเข้าข้างตัวเองด้วย
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันก็ <laughs> ทำให้เราแบบเหมือนมาเสียใจทีหลังอยู่ดีเหมือนแบบเหมือนยัง move on ไม่ได้จริงๆแล้วก็มาคิดว่าแบบยังเสียใจอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับคือถ้าใครสามารถ
อืม
move on ได้เร็วก็ ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีนะครับคือทำได้ก็ดีแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็นอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้คือมีเจตนาที่ดีแหละแต่เผอิญมันให้ผลลัพธ์ที่มันสวนทางกับเจตนาแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นตามที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้ครับ
ไม่ อืมก็คือค่อยๆสำรวจตัวเองค่อยๆแก้ไขไปทีละอย่าง
ครับผม
แล้วถ้าเป็นความคาดหวังที่ไม่ได้มาจากตัวเองค่ะพี่คิมเมื่อกี้เราแบบคาดหวังจากแฟนเนาะแต่เนี้ยคือมีคนคาดหวังเราเช่นพ่อแม่คาดหวังให้เราเป็นแบบนี้แฟนคาดหวังให้เราเป็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำให้เขาได้ในเรื่องต่างๆแต่แบบเราก็กดดันจากความคาดหวังนั้นนะคะพี่คิมเราควรจะ
ครับ อืม อืม
ทำยังไงดีคะ
คำถามของเจนตรงเนี้ยเนาะสิ่งหนึ่งที่พี่สังเกตเห็นเลยก็คือคำถามของเจนมันคล้ายๆกับสะท้อนว่าคนอื่นมีความคาดหวังกับเรานะแล้วเขาก็เอาความคาดหวังของเขาเนี่ย
มาใส่ให้เรา
มาใส่เรา แล้วเขาก็บังคับให้เราต้องแบกความคาดหวังตรงนี้ไว้
ใช่ด้วยใจหนึ่งเราก็อาจจะไม่ได้อยากทำให้เขาผิดหวังด้วยมันก็กลายเป็นว่าเราก็อยากจะทำให้ได้แบบที่เขาหวังแต่เราเครียดไงคะเราทุกข์เองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับซึ่งจริงๆสิ่งที่เจนพูดเมื่อกี้มันเป็นสิ่งที่พี่ตั้งใจจะพูดพอดีเลยก็คือไม่ว่าคนอื่นเขาจะพยายามยัดเยียดความคาดหวังของเขากับเราขนาดไหนก็ตามอะถ้าเราเลือกที่จะเซโนสักอย่างมันก็จะไม่มาหนักในใจเราเนาะ
อืม
แต่ถ้าสมมติคนอื่นเขามีความคาดหวังกับเรา
ค่ะ
แล้วเรา say yes กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรก็ตามเช่นเราก็แคร์เขาเราก็อยากทำให้เขาสมหวังความคาดหวังของคนอื่นก็จะมีผลกับเราเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะสังเกตเห็นได้ในคำถามหรือในสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยนะครับเจนก็คือภายใต้สถานการณ์ที่คนอื่นเขาคาดหวังกับเราเนี่ยตัวเราเองก็มีความคาดหวังในใจของเราด้วยเหมือนกันก็คือ
อ่า
ฉันก็คาดหวังยกตัวอย่างนะครับพ่อแม่อยากให้ฉันเรียนคณะสาขานี้
ค่ะ
อยากให้ฉันทำงานในสาขานี้กับองค์กรนี้ความคาดหวังเหล่านี้มันจะไม่มีผลเลยเนาะถ้าในใจของเราไม่มีความคาดหวังของเราเองที่บอกว่าฉันก็อยากจะให้พ่อแม่เขาสมหวังนะ
อื มเออจริงด้วยค่ะพี่คิมอืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าดูเผินๆคำถามของเจนเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนอื่นยัดเยียดอะไรบางอย่างให้กับเราแต่จริงๆแล้วเรามี
ค่ะ
power ในการที่จะ say no ได้นะครับถ้าไม่ติดว่าเราเองก็มีความคาดหวังของเราว่าฉันก็อยากให้คนคนเนี้ยเขาสมหวังในความคาดหวังของเขาเหมือนกัน
อื เพราะถ้าเราแบบไม่คาดหวังตามที่เขาคาดหวังมามันจะง่ายกับเรามากกว่านี้หมายถึงว่าเราจะ strong ว่าไม่เราไม่เครียดเพราะเราไม่ได้อยากทำเรื่องนั้นแต่เผอิญว่าเราก็คาดหวังอยากจะให้เขา happy เห็นเราแบบเป็นไปดังใจหวังอ๋อเราก็เลยแบบเสียใจเศร้าใจเองแล้วถ้ามันไม่คาดหวังได้ไหมคะพี่คิมชีวิตหมายถึงว่าชีวิตของเรา
ครับ ครับ
ซึ่งเจนคิดโดยส่วนตัวว่ามันน่าจะยากมาก
พี่เองก็เห็นด้วยนะตัวพี่เนี่ยมองว่าความคาดหวังความต้องการตรงเนี้ย
ๆค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญเราไม่ค่อยคาดหวังหรอกในสิ่งหรือในคนที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญเราจะคาดหวังเฉพาะกับคนที่เราให้ความสำคัญหรือว่าเฉพาะกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความคาดหวังเลยเนี่ยนั่นหมายความว่าเรากำลังจะกลายเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเลย
อานึกออกเลยค่ะพี่คิมใช่เลยคือเรามักจะคาดหวังกับสิ่งอะไรที่เราแคร์เรารักอืม
เราให้น้ำหนักกับอะไรเราให้ความสำคัญกับอะไรเราก็จะยิ่งคาดหวังยิ่งต้องการกับสิ่งนั้นกับคนนั้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นคำถามถ้าย้อนกลับไปที่คำถามของเจนเมื่อกี้นะว่าจะอยู่แบบไม่คาดหวังได้ไหมคำตอบก็คือก็ได้นะถ้าเราเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับใครเลยกับอะไรเลย
เออเลิศอะถ้าทำได้นี่คือเลิศหมายถึงว่าเจน wannabe อยากจะเป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน
ซึ่ง ถ้าในมุมของพี่เนาะพี่ก็จะมองว่าถ้าหากว่าเรากลายเป็นคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครเลยกับอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สภาวะที่น่าพึงปรารถนาเสมอไปด้วยเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าลองจินตนาการตามดูนะครับสมมติว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับอะไรเลยหรือใครเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงมากๆเลยที่เราจะมองว่าชีวิตเนี้ยไม่มีอะไรสำคัญไม่มีอะไรมีความหมายแล้วการที่เราสมมุติว่ามองว่าชีวิตเราไม่มีอะไรที่สำคัญไม่มีอะไรมีความหมายเลยเนี่ยมันก็จะเกิดความทุกข์อีกแบบหนึ่งได้เหมือนกันคือมันก็จะเกิดความเคว้งคว้าง
ค่ะ อืม จริงด้วย
หลายคนในช่วงประมาณปี2ปีมานี้หลายคนอาจจะเคยดูหนังเรื่องนึงนะฮะชื่อEverything Everywhere All at Once นะฮะในหนังเรื่องนั้นก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เขาก็จะชอบพูดในเรื่องตลอดเลยว่า nothing matters nothing matters ไม่มีอะไรสำคัญไม่มีอะไรมีความหมายทุกอย่างมัน meaningless มันไร้ความหมายไปหมด
อืม
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่อาจจะอยู่ในภาวะซึมเศร้าเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่มันมีความหมายไม่มีอะไรที่มันมีค่าเลยเพราะฉะนั้นดูเผินๆแล้วการที่เราไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไร้ความทุกข์
แต่จริงๆแล้ว
แต่ถ้าอีกมุมนึงมันก็อาจจะเป็นความทุกข์อีกรูปแบบนึงได้เหมือนกันอาจจะไม่ได้เสมอไปนะครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเจอความทุกข์อีกรูปแบบนึงคือความทุกข์จากความเคว้งคว้างเหมือนกัน
อืม
ซึ่งพอพูดมาแบบนี้มันก็ดูแบบมันดูหมดหวังมันดูสิ้นหวังมากเลยนะครับ choice หนึ่งให้ความสำคัญกับบางอย่างหรือบางคนแล้วก็ต้องทุกข์ทรมานใจกับความคาดหวังที่พ่วงตามมาส่วนอีกทางเลือกหนึ่งไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเลยไม่เป็นทุกข์จากความคาดหวังเท่าไหร่เลยแต่มันก็จะเป็นทุกข์จากความเคว้งคว้างด้วย
อืมใช่ค่ะ
มันกลายเป็นว่าอยู่ในจุดที่ไม่มีทางเลือกไหนดีสักทางนะครับซ้ายก็นรกขวาก็นรก
อ่า งั้นถามพี่คิมต่อว่า
ครับ
ตรงกลางล่ะคะพี่คิมมี how to ที่เราจะอยู่ในความคาดหวังแบบกลางๆไหมหรือมันไม่มีตายตัว
ถ้าสำหรับพี่เนาะพี่มองว่าถ้าอย่างเรื่อง choice ที่ไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเลยแล้วก็ไม่ต้องทรมานกับความคาดหวังแต่อาจจะสุ่มเสี่ยงกับการทรมานจากความเคว้งคว้างเนี่ย choice นั้นพี่คงตัดออกไปก่อนเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆสองก็คือต่อให้ได้มันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเจอกับความเคว้งคว้างแล้วมันก็มีหลายๆกรณีมากเลยนะครับที่พอเรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันไม่ได้มีค่าไม่ได้มีความหมายอะไรเนี่ยมันยิ่งมีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายด้วย
มันยาก อืม
นั่นก็เท่ากับว่าเหลืออีกช้อยส์เดียว
ใช่ค่ะ <laughs> เหลืออีกช้อยเดียวคือต้องมี
มีสิ่งที่เราให้ความสำคัญมีสิ่งที่เราให้ความหมายแล้วก็แน่นอนครับมันจะมาพร้อมกับความคาดหวังซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่พี่อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมก็คือการใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกเสมอไปก็ได้ครับถ้าเราใช้ชีวิตโดยที่มีความคาดหวังแหละแล้วก็มีความทุกข์ที่พ่วงโยงมากับความคาดหวังตรงนี้แหละแต่อย่างน้อยถ้าเราสามารถที่จะค้นพบความหมายของชีวิตเราตรงนี้ได้มันก็จะทำให้ความทุกข์ความทรมานตรงนั้นเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นความทรมานที่มีความหมายมีค่าพอให้เราแบกความทุกข์ตรงนี้ไว้ได้เพราะฉะนั้นความทุกข์อาจจะยังมีอยู่แหละครับแต่อย่างน้อยมันจะมีความหมายกับเรามากขึ้นมันจะมีคุณค่ากับเรามากขึ้นแล้วมันก็จะช่วยให้เราทนที่จะเผชิญหน้ากับมันได้ง่ายขึ้น
อืม
มันทำให้นึกถึงคำพูดคำหนึ่งของจริงๆแล้วก็จะเป็นนักคิดสาย
ค่ะ
existential นะครับซึ่งนักจิตวิทยาหลายคนก็เอาแนวคิดของเขามาประยุกต์ใช้ในการทำงานเหมือนกันชื่อเฟรดริก นิเช่
ค่ะ
เฟรดริก นิเช่ก็จะชอบมีคำพูดคำหนึ่งที่เขาพูดบ่อยมากเลยหรือหลายคนชอบดึงคำพูดเขามาพูดบ่อยมากเลยก็คือคำว่า he who has a why can endure any how ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบคร่าวๆก็คือถ้าเรารู้ว่าเราทนไปทำไมอ่ะมันก็จะทำให้เราทนได้เพราะฉะนั้นถ้าคำถามนี้ของเจเนี่ย สำหรับพี่แล้วความเป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะไม่ได้ต้องพุ่งเป้าที่จะใช้ชีวิตโดยที่ให้ชีวิตของเราไม่มีความทุกข์เลยก็ได้ครับจะให้มันทุกข์ก็ได้
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถค้นพบ ความหมายในความทุกข์เหล่านี้ได้มันก็จะทำให้เราแบกหรือเผชิญหน้ากับความทุกข์นี้ได้โดยที่ไม่ต้องทรมานกับมัน
โอ้ยพี่คิมฟังแล้วแบบโอ้ย
ครับ
จี้ใจเลยค่ะ <laughs> พี่คิมคือรู้สึกชอบมากๆแล้วก็เออฟังแล้วก็รู้สึกแบบนี่ถ้าไม่อัดรายการอยู่อาจจะฟังแล้วน้ำตาไหลออกมา
<laughs> เดี๋ยวให้ทิชชู่ทีหลังได้ให้ทิชชู่ทีหลังได้ครับ
จริงๆเจนรู้สึกว่าเจนยังมีคำถามอะไรบางคำถามอยู่
ครับ
ในใจตอนนี้เลยค่ะมันรู้สึกว่าเออแต่พี่คิมพูดให้เจนรู้สึกว่าหรือเราไม่ต้องถามต่อไปแล้วเพราะบางทีเราอาจจะแค่ต้องเออเราก็หวังได้แล้วเราก็อยู่กับความหวังได้เราก็รู้ว่า เราหวังอะไรแล้วถ้ามันจะทุกข์เราก็แค่ทุกข์ได้ใช่ไหมคะถ้าทุกข์ได้คือหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมีความสุขอย่างเดียวคือถ้าคาดหวังแล้วทุกข์แต่ว่ามันก็ทุกข์ได้นี่
ครับเป้าหมายของพี่เนาะนักจิตวิทยาหลายคนเขาจะชอบมีนิยามของตัวเองนะว่าคำว่า
ได้ค่ะ
good life ที่ดีคืออะไรคำว่าชีวิตที่ดีของแต่ละคนคืออะไรชีวิตที่ดีของพี่เนี่ยไม่ใช่ชีวิตที่ ไร้ความทุกข์เนาะ
อืม
จะเป็นชีวิตที่มีความทุกข์ก็ได้
ค่ะ
แต่มีข้อแม้คือขอให้ความทุกข์ของเราอะ เราทุกข์อย่างมีความหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าของพี่ไม่ใช่การถามตัวเองว่าเอ้ยทำยังไงดีฉันถึงจะใช้ชีวิตให้ไม่ทุกข์นะแต่คำถามของพี่คือทำยังไงฉันถึงจะใช้ชีวิตของฉันให้มีความหมายสำหรับฉันเพราะถ้ามันมีความหมายแล้ว
ค่ะ
ต่อให้จะเจอกับความทุกข์อะไรก็ตามเราไหว
โอเค เอาไหว
ครับ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่หนักนะครับมันก็หนักแหละ แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเราเจอกับความหนักนี้เพื่ออะไร พอเรารู้คำว่า
อืม
why ทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อทำไมทำไปเพื่อใครทำไปเพื่ออะไรมันจะง่ายขึ้นเยอะครับ
สุดท้ายมันก็เหมือนให้เราย้อนกลับมาสำรวจตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนที่พี่คิมพูดไปตอนต้นคลิปสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่คิมมากๆเลยเจนเชื่อว่าต้องมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังแบบมากๆเลยแล้วถ้าคุณผู้ฟังมีคอมเมนต์อะไรนะคะก็สามารถมาแชร์แลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็มีคำถามอะไรที่อยากจะฝากถามพี่คิมเนี่ยก็พิมพ์มาได้เลยแล้วก็ยังไงต้องขอบคุณสำหรับ episode นี้มากๆเลยนะคะพี่คิม
ครับผม
เจนรู้สึกและก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเราได้ประโยชน์แล้วเราได้วิธี how to ที่เราจะไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณพี่คิมมากๆเลยค่ะสำหรับ episode นี้
ครับผม
พบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android